สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Walailak Moving Forward กับดิฉันเชนจิราภูมิดวงค่ะ รายการที่จะพาคุณไปพบกับความพร้อม ศักยภาพ ความเคลื่อนไหว และการพัฒนาในทุกมิติของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ผ่านการพูดคุยกับแขกรับเชิญเป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้สำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็อยู่ในช่วงของการรับนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษา 2565 นะคะ ซึ่งเป็นรอบ portfolio ค่ะ คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งหลักสูตรวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก ถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความน่าสนใจมากๆสำหรับในยุคปัจจุบันนะคะสำหรับปิโตรเคมีและพอลิเมอร์มวลัยลักษณ์ค่ะต้อนรับผู้ร่วมรายการวันนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษราเสนีศรีสกุลท่านหัวหน้าสาขาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับอาจารย์เกตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์เกตค่ะสำหรับในส่วนของหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์นะคะ หลักสูตรนี้น้องๆเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง อยากให้อาจารย์แนะนำให้คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆได้รู้จักในส่วนของรายละเอียดของหลักสูตรกันนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ ก็ในหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์นะคะ น้องๆนักเรียนที่ได้เข้ามาศึกษาในหลักสูตรนะคะ ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนปิโตรเลียมที่เราขุดเจาะขึ้นมานะคะ แต่เราไม่ได้เรียนตัวขุดเจาะนะคะ เรานำเอาปิโตรเลียมเนี่ยซึ่งมาในรูปของน้ำมันดิบแล้วก็ ตัวก๊าซธรรมชาตินะคะขึ้นมาเปลี่ยนรูปให้เป็นเชื้อเพลิงเป็นสารเคมีนะคะก่อนที่จะสังเคราะห์ตัวสารเคมีนั้นๆเนี่ยให้ไปเป็นพอลิเมอร์แล้วก็นำพอลิเมอร์เนี่ยไปขึ้นรูปเป็นตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะอย่างที่เราเห็นใน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนะคะที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ชีวิตเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นตัวแพคเกจจิ้งต่างๆนะคะตัว
ค่ะ ค่ะ
หีบห่อตัวพลาสติกที่เราได้ใช้อย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะตื่นนอนมาเนาะเราใช้แก้วน้ำใช้แปรงสีฟันนะคะอย่างนี้แล้วก็พวกเส้นใยต่างๆที่เอาไปถักทอเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
coating เป็นเสื้อผ้าต่างๆนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็น สิ่งที่เป็นโพลิเมอร์ที่ได้มาจากตัวสารปิโตรเลียมต่างๆนะคะ
ที่เราสารปิโตรเลียมทั้งหมดใช่ไหมคะ
นอกจากนั้นเนี่ยโพลิเมอร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายอย่างนี้แล้วนะคะก็ยังมีส่วนของโพลิเมอร์ที่เป็น
ค่ะ
โพลิเมอร์ที่เรียกว่าเป็น High Performance นะคะที่ใช้เป็นชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์นะคะชิ้นส่วนประกอบของยานยนต์ต่างๆรวมทั้งฉนวนไฟฟ้าตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวก รวมทั้งตัวโพลิเมอร์ที่ใช้เพื่อการก่อสร้างนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เราจะทำการศึกษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือน้องๆจะได้เรียนรู้กระบวนการขึ้นรูปกระบวนการผลิตสังเคราะห์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเยอะมากๆเลยนะคะอาจารย์ถ้ามองแล้วในส่วนของการเรียนนะคะตอนแรกเราเข้าใจว่าในเรื่องของปิโตรเคมีและพอลิเมอร์มันจะเป็นเรื่องของก๊าซธรรมชาติที่มาจากก๊าซธรรมชาติเพียงอย่างเดียวแต่พอดูแล้วมันอยู่ในทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะและที่สำคัญน้องๆก็จะได้เรียนสิ่งนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะที่จริง ตัวที่พูดไปนะคะก็ยังเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าความจริงแล้วยังมีโพลิเมอร์ที่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างเราคาดไม่ถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเริ่มตั้งแต่ปิโตรเลียมปิโตรเคมีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอ move มาจากปิโตรเคมี จากปิโตรเลียมมาเป็นปิโตรเคมีแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวปิโตรเคมีเนี่ยอย่างเช่นตัวสารเคมีต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยพี่เจนอาจจะแบบ ไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าอันนี้มันมีการเริ่มต้นมาจากปิโตรเลียมนะคะอย่างเช่นตัวยาสีฟันแชมพูน้ำยาทำความสะอาดต่างๆอันนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จากตัวอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเหมือนกันนะคะทีนี้พอมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยก็ไปต่อยอดอย่างที่ตอนแรกได้กล่าว
ค่ะ
ถึงไว้นะคะว่าปิโตรเคมีเนี่ยเอาไปสังเคราะห์ไปเปลี่ยนเป็นโพลิเมอร์เป็นเม็ดพลาสติกนะคะทีนี้ตัวเม็ดพลาสติกพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาไปส่งไปขึ้นรูปในส่วนของโพลิเมอร์ในปัจจุบันนะคะที่เราเรียนจะไม่ได้มาจากตัวปิโตรเลียมเพียงอย่างเดียวนะคะเนื่องจาก
ค่ะ
เราก็ตัวด้วย
ค่ะ
ใน เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะที่เราพยายามมองหาวัตถุดิบอื่นทดแทนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพวกโพลิเมอร์ที่มาจากธรรมชาติที่อย่างเช่นพวกเซลลูโลสพวกไคโตซานต่างๆนะคะทีนี้พวกโพลิเมอร์เหล่านี้ก็จะมีความเข้ากันได้กับ
ค่ะ
ร่างกายของมนุษย์
อืมค่ะ
ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นโพลิเมอร์ที่มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนของโพลิเมอร์ที่นำมาทำเป็น
ค่ะ
ไบโอโพลิเมอร์เพื่อทางการแพทย์อะค่ะอย่างเช่นแผ่นแปะแผลกระดูกเทียมต่างๆอันนี้ก็เราก็จะได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ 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 โอ้โฮถ้ามองแล้วก็คือน้องๆได้เรียนเยอะมากนะคะเพราะว่าพอเรามองในชีวิตประจำวันเนี้ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราแทบทุกอย่างเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งอยากถามอาจารย์แล้วเมื่อมันมีสิ่งที่น่าเรียนรู้เยอะขนาดนี้และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรามากมายขนาดนี้แล้วทำไมน้องๆต้องมา
ค่ะ ได้เรียนเยอะมาก ค่ะ
เรียนที่ Walailak ล่ะคะอาจารย์ค่ะสำหรับหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ค่ะ
ค่ะในหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ของเรานะคะก็คณาจารย์ผู้สอนนะคะเริ่มจากที่คณาจารย์ผู้สอนเลยก็เป็น
ค่ะ
สายตรงนะคะทางด้านปิโตรเคมีและพอลิเมอร์แล้วก็มีจบปริญญาเอก 100% นะคะและด้วยนโยบายของมหาลัยเรามีการเรียนการสอนตามกรอบมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
UKPSF นะคะอันนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
เน้นผู้เรียนเป็นหลักนะคะเราจะมีการเรียนการสอนแบบใกล้ชิดผู้เรียนเข้าถึงผู้สอนผู้สอนเข้าถึงผู้เรียนนะคะมีการจัดกิจกรรม Active Learning ให้น้องๆเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลักสูตรเราเนี่ยจะรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่50คนนะคะทั้งนี้เพื่อที่นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะได้มีโอกาสในการลงมือปฏิบัติจับเครื่องไม้เครื่องมือทุกคนนะคะทั่วถึงค่ะ
ค่ะ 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 สุขชอบมากเลยนะคะผู้เรียนเข้าถึงผู้สอนและผู้สอนเข้าถึงผู้เรียนอันนี้ถ้าถามแล้วในส่วนของการ
ค่ะ
เข้าถึงเนี่ยนอกจากได้สนิทสนมกันแล้วมากมายขนาดไหนคะอาจารย์ที่เป็นข้อดี
ถามว่าสนิทเข้าสนิทมากขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ ในปัจจุบันนะคะเด็กๆเนี่ย คือเรียกได้ว่าอยู่กันแบบครอบครัวนะคะในหลักสูตรของเราเนี่ยบางทีอาจารย์
ค่ะ
ตีสองนักศึกษามีความเครียดนะคะก็ทักมาอาจารย์สะดวกคุยไหมคะหนูกังวลเรื่องนี้หรือว่าหนูลงทะเบียนไม่ได้นะคะบางทีถ้าอาจารย์ยังไม่นอนนะคะอาจารย์ก็จะรีบตอบไปทันทีเพราะว่าเราก็มีความเข้าใจกันว่า ถ้านักศึกษาจะทักมาในช่วงเวลานั้นน่ะก็คงมีความ
มีความจำเป็น
เครียดมีความกังวลระดับหนึ่งนะคะถ้าอาจารย์ยังไม่หลับไปอาจารย์ก็จะพยายามในการที่จะตอบ
ค่ะ
response แล้วก็แก้ไขปัญหาก็คือ ใช้อาศัยความเข้าใจกันนะคะก่อนหน้านั้นเราก็เคยเป็นนักศึกษามาก่อนนะคะตอนอาจารย์เกตเป็นเด็กเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่มีความกังวลแล้วก็แบบอยากจะถามปรึกษานะคะเราก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้นะคะมาปรับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าหากันมาใช้สอนค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของช่วงโควิด-19 ซึ่งอาจารย์เกตค่ะเราก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้เทอมที่2ของวลัยลักษณ์ก็เปิดมาแล้วซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะได้มา onsite หรือเปล่าในการดูแลน้องๆของอาจารย์เกตในช่วงของโควิด-19 ที่เราต้องเรียนออนไลน์ถือว่าน้องๆที่เรียนปิโตรเคมีและพอลิเมอร์
ค่ะ ก็ธรรมดาที่หลักสูตรนะคะก็จะมีน้องนักวิชาการนะคะเป็นด่านแรกเลยในการพูดคุยกับนักศึกษาในหลักสูตรทุกๆเทอมนะคะก็จะมีการอัปเดตการว่าเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างนะคะในเรื่องของการเรียนก็คือเหมือนให้เราได้มีการพูดคุยในเชิงลึกนะคะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
น้องนักวิชาการเนี่ยก็จะ ให้เวลาจองเข้ามานะคะนักศึกษาในหลักสูตร1คนเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบๆชั่วโมงนะคะปรับทุกข์กันไปที่จริงดูเหมือนจะแบบเอ๊ะเป็นภาระหรือเปล่าน้องๆต้องมานั่งคุยนะคะต้องบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ย บอกว่าขอให้ได้คุยอยากคุยนะคะอยากอัปเดตอยาก รู้ข้อมูลความเคลื่อนไหวเพราะว่าเราคุยกันแบบไม่ได้เป็นทางการนะคะก็คือคุยเหมือน
ค่ะ ค่ะ
ปรึกษาหารือนะคะเผื่อว่ามีจุด
ค่ะ
ตรงไหนที่ทางหลักสูตรจะได้เข้าไปช่วยเหลือไป support นะคะอันนั้นน้องนักวิชาการเนี่ยก็จะมาปรึกษากับทางอาจารย์ที่ปรึกษานะคะรวมทั้งหัวหน้าสาขาก็คือเกตเองเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ดูแลนักศึกษาอยู่แล้วนะคะก็จะมีการอัปเดตข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
มีนักศึกษาคนไหนที่รู้สึกเป็นกังวลในเรื่องต่างๆก็จะมีการเข้าไปพูดคุยได้ทันเวลาค่ะ
ค่ะก็ถือว่าแม้เราจะอยู่ห่างกันในช่วงของโควิด-19 แต่การดูแลก็ยังไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะอาจารย์ค่ะเนื่องจากว่าน้องๆที่อยู่ในหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ซึ่งเราเพิ่งปรับเปลี่ยนกันมาแล้วก็เราเพิ่งมี2ชั้นปีใช่ไหมคะ2ปี
ค่ะ
ที่น้องๆเรียนหลักสูตรนี้อันนี้รุ่นพี่นะคะของเราที่อยู่ตอนเรียนอยู่ตอนนี้ได้ลงมาดูแลน้องๆหรือช่วยเหลือน้องๆด้วยไหมคะนอกจากอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็รุ่นต้องบอกว่ารุ่นพี่เนี่ยมีส่วนช่วยเหลือเยอะมากๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เด็กๆเขาจะคุยกันเนี่ยเขาจะเข้าใจกันเข้าใจความรู้สึกกันมากกว่านะคะทีนี้ในส่วนของที่หลักสูตร
ค่ะ
support ก็คือการจัดโครงการติวนะคะเป็นพี่ติวน้องให้กับเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
พี่ที่มาติวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี่ในชั้นปี2นะคะลงมาติวให้ชั้นปี1หรือว่าพี่ๆในชั้นปี4เองนะคะที่จริงเราไม่ได้มีแค่ปี2นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรปรับปรุงนะคะมาจากวิศวกรรมพอลิเมอร์เพราะฉะนั้นจะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ปี 4นะคะอยู่คอยให้คำแนะนำกับน้องๆด้วยเช่นกันนะคะก็จะมีในบางรายวิชาที่ถ้าพี่ปี
ค่ะ ค่ะ
4ยัง พอมีเวลาก็จะขอความช่วยเหลือลงมาให้คำแนะนำกับน้องๆนะคะ
ค่ะ
ก็ อันนี้ก็เป็นสายใยที่พี่น้องเขาได้ช่วยเหลือกันนะคะ
อืมค่ะผลจากการที่น้องๆได้เข้าร่วมติวแล้วอาจารย์มองว่าในส่วนของการเรียนของน้องๆที่เข้าร่วมติวเนี่ยมันมีเราเห็นการพัฒนาแตกต่างไหมคะจากเดิมก่อนที่เขาจะเข้าไปติวกับรุ่นพี่ค่ะ
การติวนะคะมีผลมากเนื่องจาก ถามว่าปกตินะคะ บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมีติวทำไมน้องๆ
ค่ะ
ไม่เรียนในชั้นให้
<chuckles>
รู้เรื่องไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่จริง ในรายวิชาแต่ละรายวิชานะคะก็จะมีตัว
ค่ะ
course site มีตัวrecord นะคะซึ่งมีการจัดทำเพื่อช่วงนี้เลยช่วงที่น้องๆต้องออนไลน์นะคะในหลักสูตรเนี่ยก็จะเน้นการ
ค่ะ
record เอาไว้เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถดูตามย้อนหลังแล้วก็ในระหว่างการเรียนเนี่ยก็จะมี รายวิชาคำถามนะคะที่คอยถามเช็คความเข้าใจไปด้วยทีนี้ใน
ค่ะ
การที่จะต้องติวเนี่ยเนื่องจากมันจะมีบาง point ที่อาจจะมีนักศึกษาบางคนที่ผ่านเวลาเรียนผ่านออนไลน์อะค่ะแล้วเขารู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่กล้ายกมือถามอะไรอย่างนี้นะคะไม่กล้าที่จะแทรกขึ้นมาในวิดีโอเขาก็จะสะดวกใจที่จะคุยกับรุ่นพี่มากกว่าทีนี้รุ่นพี่เนี่ยก็สามารถเข้าถึงคือสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้คำแนะนำในรายละเอียดในบางจุดที่เขายังไม่ค่อยเข้าใจได้ดีกว่าแล้วก็อาจจะเป็นการคุยกันแบบสนุกสนานมากกว่าการเรียน
ค่ะ พี่คุยกับน้อง <chuckles>
ในชั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในหลายๆจุดเนี่ยนักศึกษาจะ หลังจากติวเนี่ยจะบอกว่ามีการประเมินออกมาว่าโครงการติวเนี่ยเป็นโครงการที่ดีทำให้เขารู้สึกหนึ่งคือได้ความรู้เพิ่มขึ้นสองคือได้
ค่ะ
เรื่องของมิตรภาพความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอันนี้ถามเผื่อไว้นะคะอาจารย์เกตเพราะหลายคนเนี่ยบางครั้งพอจะมาเรียนปิโตรเคมีและพอลิเมอร์แล้วก็อยู่ในสำนักวิชาวิศวะบางคนก็อาจจะแอบกลัวเอ้ยเรียนยากหรือเปล่าคะถ้าไม่เข้าใจวิชาไหนจะทำอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่มีปัญหาไม่ต้องกลัวสำหรับปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ถือว่าเขาเข้มแข็งและเหนียวแน่นมากนะคะในเรื่องของการดูแลกันทั้ง
ไม่ต้องกลัว ค่ะ
อาจารย์เองนะคะทั้งรุ่นพี่เองก็ค่ะถือว่าใกล้ชิดกันมากๆเลยอาจารย์คะเมื่อเรียนปิโตรเคมีและพอลิเมอร์หลายคนก็มองว่าเอ๊ะ จบแล้วจะไปทำงานอะไรดีคือมองแล้วมันภาพกว้างมากแต่กี้อาจารย์บอกคืออยู่ในทุกอุตสาหกรรมเลยแล้วถ้าเกิดโดดเด่นและน้องๆจะเหมือนกับตอบรับในส่วนของเส้นทางอาชีพนี้จริงๆอยากให้อาจารย์เกตลองแนะนำน้องๆหน่อยว่าเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนค่ะ
โอเคค่ะก็ อย่างที่background ของ เกตเองนะคะก็จะโชว์ไว้ว่าเนื่องจาก ปิโตรเคมีและพอลิเมอร์เนี่ยเป็นหนึ่งใน10อุตสาหกรรมเป้าหมายของชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
ในสายของปิโตรเคมีและพอลิเมอร์เนี่ยจะเป็นสายที่เข้าไป support ในทุกๆอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะเรามีส่วนเข้าไปเกี่ยวเนื่องไป
ค่ะ
support นะคะแต่ถ้าถามว่าในอุตสาหกรรมจริงๆตรงๆเลยที่จบมาแล้วเราเดินเข้าไปสมัครงานได้เลยนะคะก็จะเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะที่ทำหน้าที่ปรับเปลี่ยนนะคะตัวปิโตรเลียมที่เราได้มาเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเป็นตัวสารเคมีต่างๆนะคะซึ่งสารเคมีนั้นอาจจะเป็นสารเคมีที่พร้อมใช้เลยหรือเป็นสารเคมีที่พร้อมที่จะนำไปต่อนำไปเป็นสารตั้งต้นต่อในอุตสาหกรรมขั้นกลางขั้นปลายนะคะเพื่อผลิตเม็ดพอลิเมอร์แล้วก็นำเม็ดพอลิเมอร์นั้นไปส่งเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปผลิตเป็นชิ้นงานนะคะ
ค่ะ
อุตสาหกรรม ตรงของ หลักสูตรเรานะคะที่จะรองรับบัณฑิตที่จบไปก็จะเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะ
ค่ะ
นักศึกษาที่จบไปก็อาจจะเป็นวิศวกรปิโตรเคมีหรือเป็นนักวิจัยนะคะแล้วก็ในส่วนของพอลิเมอร์ก็เช่นกันนะคะก็จะเป็นส่วนของวิศวกรในการคิดค้นกระบวนการสังเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะคะให้ได้พอลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติมี หรือว่าจะ มีชนิด ที่ตอบโจทย์กับ
ค่ะ
ลูกค้าท่านในอุตสาหกรรมเขาก็จะมองถึงลูกค้านะคะก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการตอบโจทย์กับการนำไปขึ้นรูปผลิตภัณฑ์นั้นๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า
นอกจากที่เป็นวิศวกรนะคะก็ยังสามารถเป็นนักวิจัยหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
อีกสายหนึ่ง ค่ะ
การคิดค้นการให้คำปรึกษาต่างๆนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ที่จริง ดูเหมือนจะแคบดูเหมือนจะเป็นอาชีพที่ได้แค่วิศวกรนักวิจัยเหรอนะคะในความจริงเนี่ย
ค่ะ
นักศึกษาที่จบปิโตรเคมีและพอลิเมอร์นะคะยังสามารถไปทำในส่วนของการเป็น sales engineer เนื่องจากเรามีความรู้เฉพาะทางทางด้านการสังเคราะห์พอลิเมอร์ทางด้านคุณสมบัติของพอลิเมอร์นะคะทางด้านคุณสมบัติของสารเคมีเพราะฉะนั้นจะสามารถที่จะให้ข้อมูลกับลูกค้าให้ข้อมูลกับผู้ที่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
การดูแลในส่วนของเทคนิคนะคะได้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราสามารถเข้าไป
ค่ะ
support ไปทำงานได้ค่อนข้างกว้างค่ะ
ค่ะ ว่า มากๆจริงๆหรือน้องๆคนไหนอยากเป็นอาจารย์แบบอาจารย์เกตก็ได้นะคะอันนี้ถือว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะเป็นนักวิชาการนะคะอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ใช่ลืมไปในส่วนของนักวิชาการเลยนะคะเราก็สามารถ
<laughs> อาจารย์เกตลืม
มาเป็นอาจารย์ได้ค่ะ
อาจารย์เกตลืมตัวเองนะคะ
<laughs> ลืม ค่ะเน้นส่งสู่อุตสาหกรรมอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้เนื่องจาก
ใช่ค่ะ
ในสายปิโตรเคมีและพอลิเมอร์เนี่ยเป็นก็ เป็นแรงงานที่ตลาดกำลังต้องการมากๆนะคะแล้วก็เริ่มที่จะขาดแคลนแรงงานทางด้านนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ทาง นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็มีการ ประกาศให้สนับสนุนอย่างเช่นตัวโครงการสนับสนุนต่างๆอย่างเช่นตัว ให้ กู้เรียนกยศนะคะแล้วก็ลดต้นลดดอกนะคะผู้ที่น้องๆที่เรียนในหลักสูตรของเรานะคะก็จะได้รับสิทธิ์กู้เรียนเต็มอัตราลดต้นนะคะลดเงินต้น 30% ทันทีเมื่อจบการศึกษานะคะแล้วก็ลดดอกเบี้ยด้วยอีก
อืมค่ะ ค่ะ
50% นะคะ
ค่ะ
จากที่เดิมต้องจ่ายนะคะ ทีนี้ถ้าขอย้อนไปอีกนิดนึงได้ไหมคะพี่เจนคือด้วยความที่เมื่อกี้พูดแต่ตำแหน่งของงานนะคะว่าปิโตรเคมีและพอลิเมอร์จบไปจะทำในตำแหน่งไหนได้บ้างนะคะลืมยกตัวอย่างตัวอุตสาหกรรม
อืมนี่ น่าสนใจค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ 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 ค่ะ
ที่พอลิเมอร์เราลงไปนะคะในปัจจุบันเนี่ยก็มีศิษย์เก่าในหลักสูตรวิศวกรรมพอลิเมอร์นะคะก็กระจายตัวไปอยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเช่นอุตสาหกรรมถุงมือนะคะอันนี้กำลังเป็นอุตสาหกรรมทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการมากๆในตอนนี้นะคะอย่างเช่นหน้ากากอนามัยนะคะ
อืมค่ะ
โรงงานผลิตถุงมือยางนะคะซึ่งตรงนี้ก็
ค่ะ อืมค่ะ
ได้วัตถุดิบจากทางภาคใต้ของเราอยู่แล้วนะคะยางพาราที่เป็นสารตั้งต้นในการผลิต ถุงมือยางนะคะ นอกจากนั้นก็มีในส่วนของ ยางรถยนต์นะคะอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิตสารเคมี
เยอะมากๆแล้วถ้าพอถูกมือเนี่ยเริ่มจำได้เลยรุ่นพี่ของน้องๆนะคะไปฝึกงานที่ Top Glove มาเลเซียนะคะแล้วก็ได้รางวัลสหกิจระดับชาติด้วยในตอนนั้นนะคะเก่งมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นต้องบอกว่าน้องๆที่เรียนหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์นอกจากในเรียนหลักสูตรปกติแล้วถ้าเห็นจากความเก่งกาจแล้วก็คือในเรื่องของภาษาอังกฤษที่นี่ก็มีการเสริมกันนะคะเพราะว่าน้องๆที่ออกไปสหกิจยังต่างประเทศเนี่ยเราเห็นความแตกต่างชัดเจนในส่วนนั้นนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
หลายคนอาจจะเริ่มสนใจแล้วอาจารย์เกตบอกมาเยอะเลยอยู่เกี่ยวข้องทุกอย่างเลยนะคะอาชีพการงานก็มีความมั่นคงแน่นอนสำหรับผู้ที่เรียนสาขานี้นะคะน้องๆที่สนใจอยากเข้ามาเรียนอาจารย์เกตค่ะเอาคุณสมบัติเลยต้องมีคุณสมบัติเฉพาะอย่างไรบ้างที่จะเหมาะกับสาขาวิชานี้ค่ะ
ค่ะก็แน่นอนนะคะเรียนในสาขาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะคะเราต้องมีพื้นฐานทางด้าน วิทย์คณิตเป็นหลักอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
น้องๆที่มีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้จบนะคะในสายสามัญในสายวิทย์คณิตนะคะแล้วก็เกรดเฉลี่ยอันนี้เป็นไปตามนโยบายของมหาลัยเราอยู่แล้วนะคะก็ผู้ที่มีเกรดเฉลี่ย4เทอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2.5 ขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาในหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เลยค่ะ
อืมค่ะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในรอบของ portfolio นะคะอาจารย์เกตตอนนี้ก็เราแบ่งรอบ portfolio ออกเป็น 5 รอบย่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือ 1.1 1.2 จนถึง 1.5 ในเดือนมกราคม ซึ่งตอนนี้ของ Walailak จึงอยู่ในรอบ 1.2 แล้วนะคะสำหรับ 1.1 ที่ผ่านมานะคะอาจารย์เกตค่ะมีน้องๆแบบหลั่งไหลสนใจกันเข้ามาเยอะไหมคะ
ค่ะ ค่ะในหลักสูตรเรานะคะ รับ 50 คนนะคะอย่างที่เกริ่นไปว่าเรามีความจำเป็นในเรื่องของด้านที่อยากให้ที่นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึง
ค่ะ
ผู้สอนเข้าถึงอุปกรณ์การเรียนได้ครบทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเรารับจำกัดแค่
ค่ะ
50 คนเท่านั้นนะคะซึ่งในรอบ 1.1 เองเนี่ยมีผู้สมัครมาเกินอัตราความต้องการนะคะและเราก็ได้คัดเลือกไว้แล้ว
ค่ะ
28 คนนะคะเราก็ยังเหลือที่นั่งอีก
ค่ะ
22 คนเพราะฉะนั้นถ้ามีน้องๆนะคะที่สนใจในหลักสูตรนี้นะคะก็สามารถที่จะ รีบสมัครเข้ามานะคะแล้วก็ ทุกๆรอบเนี่ยเราจะมีการสัมภาษณ์นะคะในการสัมภาษณ์นี้ก็จะเป็นการเช็คดูว่า
ค่ะ
เป้าหมายของชีวิตเป้าหมายชีวิตของน้องๆเนี่ยความสนใจเนี่ยตรงตามที่ จะเข้ามา การที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรเนี้ยเรามีความต้องการเรียนเรามีความสนใจที่ตรงตามที่ต้องการจริงไหมนะคะเพื่อเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
รีเช็คแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นประโยชน์กับน้องๆเองมากกว่าที่เราจะได้ทำการจูนกันว่าหลักสูตรเราเรียนอะไรนะคะน้องมีความเข้าใจถูกต้องไหมในการที่สมัครมาอันนี้ก็จะมีการสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะน้องๆค่ะเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดพออาจารย์เกตบอกว่ารับ50คนนะคะแล้วเราก็แบ่งเป็น 1.1 ถึง 1.5 หลายคนจะเข้าใจว่า 1.1 ก็รับ50เดี๋ยว 1.2 ก็จะรับ50เดี๋ยวรอสมัครตอน 1.5 เลยทีเดียวซึ่งอันนี้อาจจะพลาดได้ใช่ไหมคะอาจารย์เกต
อาจจะพลาดได้ค่ะถ้าสนใจก็อาจจะต้องรีบสมัครเข้ามานิดนึงนะคะแล้วก็ผ่าน เมื่อผ่านการคัดเลือกก็จะสบายใจได้เลยค่ะก็ รอยืนยันสิทธิ์ในรอบหนึ่งทีเดียวในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าน้องๆถ้าสนใจก็อย่าช้านะคะรีบทำ portfolio นะคะแล้วก็ส่งมาอันนี้ port นอกเหนือจากอาจารย์บอกอาจจะเน้นความชอบส่วนตัวอยากเสริมอะไรมาเป็นพิเศษไหมคะความโดดเด่นที่ทางหัวหน้าสาขาอาจารย์เกตจะหยิบ
ค่ะ
port น้องขึ้นมาเลือกค่ะ
ค่ะในตัวของ portfolio ของเรานะคะก็ขอเพิ่มไว้นิดนึงนะคะว่าให้น้องๆเนี่ยเขียนเรียงความเข้ามาว่าเพราะอะไรถึงเลือกเรียนหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์นะคะแล้วก็เป้าหมายชีวิตของน้องๆเนี่ยคืออะไรต้องการเป็นอะไรในอนาคตนะคะอันนี้ขอให้แนบมาในพอร์ตด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัว ของผลงานนะคะก็ให้
ค่ะ
มีเท่าไหร่ให้ใส่มาแบบ unlimit เราจะไม่ได้ระบุไว้นะคะว่าให้ว่าเราต้องการผลงานทางด้านวิชาการด้าน
ค่ะ
กิจกรรมอะไรต่างๆที่ไม่ได้ระบุไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องการนะคะแต่ขอให้ใส่มาได้เต็มอัตราแต่เนื่องด้วย
ค่ะ
เข้าใจว่าสถานการณ์นี้นะคะสถานการณ์โควิดที่น้องๆรุ่น65เนี่ยจะเจอมาแล้วก็หลายๆคนก็ทักแชทมาแบบอาจารย์ไม่มีพอร์ตนะคะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เราเข้าใจนะคะด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับแต่ว่า
ค่ะ
ก็ขอให้น้องๆมีอะไรให้ใส่เข้ามาให้หมดค่ะ
อืมค่ะก็เป็นอันเข้าใจกันได้นะคะเพราะว่าน้องๆอาจจะไม่ได้ออกไปร่วมกิจกรรมวิชาการการแข่งขันต่างๆว่าอาจจะไม่มีเพราะว่าในยุคโควิดนะคะก็เป็นอันเข้าใจเพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกังวลนะคะอาจารย์ขาทิ้งท้ายก่อนที่จะจากกันวันนี้เพิ่มความมั่นใจให้ทั้งกับน้องๆและผู้ปกครองกันอีกครั้งสำหรับหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ค่ะ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่สนใจในหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์นะคะก็ถ้าสนใจขอให้รีบสมัครเข้ามาแล้วก็ขอให้มั่นใจได้ว่าหลักสูตรของเรานะคะจะมุ่งพัฒนาให้บัณฑิตที่จบไปนะคะมีความเก่งมีความเชี่ยวชาญแล้วก็รวมทั้งเป็นคนดีนะคะ เชี่ยวชาญในที่นี้ก็คือน้องๆนะคะ นักศึกษาเนี่ยจะมีโอกาสได้ปฏิบัติได้จับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะเนื่องจากเราเป็นหลักสูตรใหม่นะคะเราก็ได้งบจัดสรรลงมาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ที่เราได้มาทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเครื่องใหม่ที่เทียบเคียงในอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ใหม่แล้วก็รวมทั้งรายวิชาที่เรามีการอัปเดตให้ทันสมัยตามทันกระแสโลกนะคะแล้วก็บัณฑิตที่จบไปเนี่ยยังได้รับการ เทรนในเรื่องของภาษานะคะภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะมีในหลักสูตรเนี่ยเราจะจัดติวตั้งแต่ ปีหนึ่งนะคะติวโทอีกติวภาษาอังกฤษเนี่ยทั้งนี้เนื่องจากเรามีการออกสหกิจ8เดือนนะคะในส่วนของปี4เมื่อจบไป เมื่อจบสหกิจนะคะเพราะฉะนั้นเราเน้นว่าก่อนที่จะไปสหกิจเนี่ยจะให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยมีตัวคะแนนโทอีกที่ พร้อมที่จะเดินก้าวเข้าไปสมัครงานนะคะ เผื่อว่าเมื่อปฏิบัติสหกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถูกตาต้องใจกับสถานประกอบการ ก็สามารถที่จะมีตัว TOEIC คะแนน TOEIC นี้นะคะ เป็นใบเบิกทางที่จะเข้าสมัครงานต่อได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เราเน้นครบทุกด้านนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าถ้าจบจากหลักสูตรปิโตรเคมีและพอลิเมอร์แล้ว โอกาสในการทำงานกว้างมากนะคะ แล้วก็ จะ เน้นในส่วนของคุณภาพของบัณฑิตเป็นหลักด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะต้องขอบคุณคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์เกตด้วยนะคะที่อยู่กับพวกเรามาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันและทีมงาน Walailak Channel นะคะตลอดจนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษราเสนีศรีสกุลท่านหัวหน้าสาขาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกับพวกเราใหม่ในครั้งหน้าเป็นตอนอะไรอย่าลืมติดตามนะคะกับ Walailak Moving Forward สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ